สวัสดีครับ พบกับผม ปามา Apollo 116 วันนี้เราจะมาดูกิจกรรมใน Free Fire นะครับ กิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับ นี่ครับกิจกรรมใหม่ กิจกรรมลดราคา ผมได้แค่ 41% เอง ผมเลยไม่มีงบในการ มาซื้อให้ดูนะครับ เราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับ กิจกรรมนี้เราผ่านไปแล้วครับ กิจกรรมต่อไปก็คือ กิจกรรมนี่ครับแป๊บนึงไอวอลนะครับ กิจกรรมไอวอลซึ่งผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับ ไอวอลเขียวที่ผมอยากได้ก็มีแล้วไอวอลม่วงนี่ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลย น่าจะผ่านครับกิจกรรมนี้เพราะว่าเราไม่มีงบ แล้วนะครับ เอาเข้าเรื่องเลยนะครับวันนี้เราจะมา เปิด skin ลูกซองควงนะครับนี่ครับ20กล่อง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าที่จริงผมเปิดไปแล้วนะครับ20กล่อง แต่ว่าผมลืมอัดคลิปไว้ นี่ก็เลยเติมเปิดมาอีก20กล่อง นี่ครับครั้งที่1โอ้24ชั่วโมงออกบ่อยมากเลยครับ ได้โคตรยากอะ มา7วันก็ยังดี ไม่ถาวรโอ้24ชั่วโมงแล้ว โอ้มาถาวรถาวรถาวร ถาวร ถาวรโอ้24ชั่วโมง จริงๆอันไหนก็ได้นะครับไม่แค่ไม่24ชั่วโมง อันนี้24ชั่วโมงมารัวๆค่อนข้างได้ยากนะครับ บางคนดวงดีเปิดน้อยๆก็ได้โอ้7วัน แต่ผมดวงไม่ค่อยดีก็เลย แบบนี้นะครับหมดไปแล้ว20กล่องนะผมเติมครั้งก่อนก็ไม่ได้ แล้วมาลองอีกเหลือ16กล่องมา เฮ้ยโอ้24ชั่วโมงอีกแล้ว ค่อนข้างยากนะครับ มา มับโอ้7วัน หมด20กล่องนี้ผมน่าจะไม่เติมอีกแล้วมันได้ยากมากเอ้ย24ชั่วโมง เอา เหลืออีก13กล่องนะครับ ไม่รู้เขาจะมีกิจกรรมอะไรมาครับเอ้ย24ชั่วโมงถ้ามีกิจกรรมให้เข้ามาได้แบบ ถาวรง่ายๆหน่อยผมก็คงจะจัดอีก แต่สำหรับกล่องแบบนี้ก็คงพอโอ้3วัน โคตรอะเกลือจัดอะบอกเลย โอ้โห3วัน เจ็บจัดโคตรจุกจังหวะนี้ มาโอ้24ชั่วโมงครับเลย9กล่องสุดท้ายเท่านั้นเอง โอ้โหได้โคตรยากอะไม่รู้จะทำไงเนี่ย อ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งเชิญมาพ่อหนุ่มโอ้24ชั่วโมงครับจังหวะนี้ โอ้8กล่องสุดท้ายถาวรหน่อยเฮ้ยหมดเยอะแล้ว มามับ7วันก็ยังดีฮะ ไม่ได้ถาวรก็อย่างน้อยก็7วันก็ยังดีอะ โอ้24ชั่วโมงอย่ามาเลย คือได้ยากมากอะคือถ้ามีแบบ อะไรนะมีแบบ12ชั่วโมง เหมือนพวก ROV อย่างงี้ผมก็คงได้12ชั่วโมงไปแล้วแหละ24ชั่วโมงมารัวๆเลยว่าแหละ โอ้โห เจ็บเกินจังหวะนี้โอ้4กล่องสุดท้ายแล้ว มาโอ้โหเปิดไป ไม่คิดอะไรนะครับโอ้คงได้ยากจริง มีหลายคนที่ผิดหวังเอ้ยโอ้3วัน มีหลายคนที่ผิดหวังครับผมก็คงจะเป็นหนึ่งในนั้น อีก2กล่องเอ้ยโอ้24ชั่วโมงสุดท้ายแล้วครับทุกคน โอ้มาโอ้7วันอ๋อโอเคครับ ก็เปิดหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ20กล่องของเราเราก็มาดูกันเลยนะครับ ว่าลูกซองควงของเรา อยู่ไหนนะ มาที่ลูกซองครับมา นี่ครับโอ้97วันนะครับ ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ